ยังคงอยู่ในความสนใจของสังคมอย่างยิ่งสำหรับแผนปรองดองของปลอดประสบสุรัสวดีค่ายพรรคเพื่อไทยที่แว่วว่าจะส่งพ่อใหญ่จิ๋วหวานเจี๊ยบพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นทูตเจรจาเพื่อแปลความปรองดองจากลมปากไปสู่การปฏิบัติจริงกระแสสังคมในภาพรวมดูเหมือนจะตอบรับกับข้อเสนอปรองดองแต่ยังมีคำถามถึงความเป็นเอกภาพของแต่ละขั้วขัดแย้งรวมไปถึงคำถามตัวโตๆว่าทั้งสองฝ่ายจริงใจที่จะทำเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงหรือเป็นเพียงแค่เกมการเมืองที่มุ่งตีกินแดนของแต่ละฝ่ายเท่านั้นเอง เพราะจริงๆแล้วข้อเสนอการปรองดองควรจะหลุดมาจากฝั่งรัฐบาลเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่คราวนี้ค่ายเพื่อไทยชิงจุดประเด็นขึ้นมาก่อนท่ามกลางการถูกตั้งข้อสังเกตว่าเหตุที่ต้องออกมาไกล่เกลี่ยเจรจาเพราะนายใหญ่คนเสื้อแดงน่าจะถูกกระชับพื้นที่อย่างหนักจากทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้ไม่มีพื้นที่ให้เล่นขยับตัวอะไรมากนัก แต่เกมนี้ค่ายเพื่อไทยก็ยังคงนิยมเล่นบทสองหน้าคนหนึ่งก็มัทุรสวาจาอีกคนหนึ่งก็สำรอกวาจาไปคนละทิศคนละทางแต่ในภาพรวมแล้วก็หวังได้แต้มสร้างภาพพระเอกบ้างเพราะประเด็นแหลมคมเช่นนี้หากใครแหกโค้งไม่รับหรือต่อต้านจะกลายเป็นคนไม่รักชาติไปทันทีทันใด ทางรัฐบาลก็เช่นกันย่อมรู้ดีว่าถ้าปฏิเสธข้อเสนอดอกนี้จากพรรคเพื่อไทยจะกลายร่างเป็นผู้ร้ายไปในบัดดลแต่ด้วยความช่ำชองการเมืองของค่ายประชาธิปัตย์ที่ถนัดแยกกันเดินรวมกันตีภาพที่ออกมาจึงกลายเป็นนายกมีท่าทีพร้อมให้มีการปรองดองสมกับความเป็นพระเอกต่อไปด้านรองสุเทพที่ติดภาพกำนันจอมอิทธิพลก็รับบทโหดทำขึงขังแสดงความไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะจริงใจอย่างปากว่าทั้งสองขั้วก็ต่างรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพที่พยายามจะเสกสรรให้สวยหรูผ่านวาทกรรมงามเลิศแต่ความจริงที่เกิดขึ้นสอช.เพิ่งสั่งดูแลพื้นที่เสี่ยง สี่ร้อยห้าสิบสี่ จุดทั่วเมืองหลวงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสอดคล้องไปกับข่าวว่าจะมีเหตุป่วนเมืองในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้รวมทั้งแผนลอบสังหาร สี่ คีย์แมนคนสำคัญของประเทศประกอบด้วยนายกอภิสิทธิ์นายสุเทพเทือกสุบรรณนายเนวินชิดชอบนายธาริศเพ็งดิตอธิบดี ดี เอส ไอ อีกทั้งในทางคู่ขนานกลุ่มเสื้อแดงก็ยังไม่หยุดการเคลื่อนไหวนายใหญ่ก็เพิ่งโฟนอินเข้ามาเรียกร้องให้สาวกของเขาสู้ต่อไป ท้ายสุดแล้วการปรองดองในนามของเกมการเมืองน่าจะเป็นคันลองตีกินแดนของการสัปยุทธ์ที่ยังไม่จบสำคัญว่าช่วงนี้ฝ่ายไหนจะลุกล้ำอีกฝ่ายได้มากกว่ากัน